มาดูลำดับและอนุกรมอีกข้อหนึ่งนะครับนะข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนเดิม เขาบอกว่าโรงภาพยนตร์นะครับเปิดรับสมาชิกเพื่อรับส่วนลดนะครับในการชมภาพยนตร์ เก็บข้อมูลจำนวนผู้สมัครสมาชิกในแต่ละวันนะครับ ก็มีมาสมัครกัน นะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่5เนี่ยจำนวนผู้สมัครเรียงเป็นลำดับเรขาคณิต เดี๋ยวขอขีดเส้นใต้นี้ก่อน เรขานะลูก เขาบอกวันแรกเท่ากับ4คนเอาวันที่ 1 2 3 4 5 วันแรก4คน นะครับแล้วก็เรียงไปเป็นลำดับเรขาคณิต วันที่5นี้มาเยอะเลย 5,184 คน สงสัยเพิ่งได้ข่าวนะมากันทั้งจังหวัดเลยคราวนี้ โจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนผู้สมัครสมาชิกในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 นะครับก็คือหา A2 A3 A4 A5 ให้ได้ นะครับอ่ะเรามาดูเนื่องจากโจทย์บอกว่าจำนวนผู้สมัครสมาชิกเนี่ยเรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิตพี่ก็เขียนสูตรก่อน จากสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิต A1 คูณ R ยกกำลัง n ลบ1นะครับ วันที่1เนี่ยมีผู้มาสมัคร4คนสงสัยยังไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น A1 ส่วนวันที่5นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นพจน์ที่5ก็เป็น A5 พี่ก็แทนค่าเข้าไป A5 คือ A1 คูณ R ยกกำลัง5ลบ1ได้4ทันไหมลูก นะแทนค่าเข้าไป5184เท่ากับ4นะ A1 ได้4คูณ R ยกกำลัง4เอา4ย้ายไปหาร5184หาร4อ่ะช่วยพี่หนึ่งตัดเลขหน่อย414เหลือ11 428เหลือ38 9436เหลือ24 64 24นะได้ r กำลัง4เท่ากับ1296น้องครับห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะลูก ฝึก ทักษะการตั้งหารสั้นจำเป็นจริงๆนะพี่เข้าใจน้องบางคนอยู่ศิลป์ภาษาเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึกคิดเลขนะ บางคนสอบ SAT ด้วยถนัดกดเครื่องคิดเลขมากไม่ได้ นะและทักษะไม่ใช่ได้แค่บวกลบคูณหารธรรมดาตั้งหารแบบนี้ที่เขาเรียกว่าหารสั้นต้องฝึก นะของนี้ต้องมาจากการฝึกนะบางคนจะเอาแม่2พี่ขอต่อรองหน่อยขอสักแม่4ได้ไหมแม่2เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกิน4 3 12พอดี4 2 8เหลือเศษ1นะเจอ6เป็น16 4 4 16เอา4หารตอบ8 4 3 2อันนี้9 9 8 1นะครับแปลว่า1296เนี่ยถ้าเราแยกตัวประกอบมาเป็น4คูณ4คูณ9คูณ9ไม่ได้นี่มัน r กำลัง4 r กำลัง4ต้องเหมือนกัน4ตัวถูกไหมลูก นะงั้นแตก4ออกมา4มองเป็น2คูณ2นะ9มองเป็น3คูณ3อ้าวจบเลย r กำลัง4ก็คือ2ยกกำลัง4คูณ3ยกกำลัง4ทันไหมครับ r ติดลบไม่ได้อยู่แล้วนะลูกจำนวนคน นะเพราะ r ก็เลยเป็น6นะเพราะตัวนี้มันคือ6กำลัง4 r กำลัง4มีค่าเท่า6กำลัง4แปลว่า r เดียวก็เป็น6ทันไหมครับถ้าอย่างนี้แปลว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ6เท่านี่คูณ6เข้าไป คูณ6คูณ6นะแล้วก็คูณ6 6 4ทัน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 24 24คูณ6 6 4เดี๋ยวกันนะ นะ6 4 24 24คูณ6 144 144คูณ6 6 4 24เศษ4ทด2 6 4 24 26ทด2 864นะครับแล้วคูณอีก4ก็ได้5,184นะถ้า r เป็น6แปลว่าคูณ6นะเบิ้ลเข้าไปจาก a1 มา a2 เนี่ยคูณ6นะคูณทีละ6เข้าไป ทันไหมลูก โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามค่าเฉลี่ยเลขคณิต เฉพาะวันที่2ถึงวันที่4โจทย์ถามเฉพาะตัวนี้เลย น้องครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันมี2สัญลักษณ์คือมีมิวกับ x bar นะ ถ้าพูดแบบเด็กสายวิทย์มิวคือพารามิเตอร์ x bar คือ ค่าสถิติ ข้อเนี้ยถ้าเขียนให้ถูกต้องนะครับหนูอาจจะไม่คุ้นชินนะครับต้องใช้สัญลักษณ์เป็นมิว นะครับ สนใจ3วัน แล้วจำนวนข้อมูลก็มีแค่3ตัว โอเคไหมลูก นะแนะนำบวกกันตรงๆดีกว่า นะความจริงตัดแบบนี้ก็ได้นะเอา3ตัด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 นะแต่พี่กลัว เดี๋ยวหารผิดอีกนะอ่ะ8 6 4บวก1 4 4บวก24 12ทด1 13ทด1 1032หาร3 3 3 9 3 4 12นะครับสุดท้ายตอบ344คน ยากไหมลูก นะไม่ยาก นะโจทย์แบบนี้ต้องเอาให้อยู่ นะครับบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะพี่ ทำไมพอได้ r เป็น6นะจาก a 4 a 2เป็น24นะถ้าใครงงตรงนี้ก็ต้องกลับไปที่สูตรนี้ นี่ไงแทน n ด้วย 2 เข้าไป พอแทน n ด้วย 2 เข้าไปก็แปลว่า a 2คือ a 1คูณ r กำลัง2ลบ1เห็นไหมครับ a 2คือ a 1คูณ r นะพอพี่ได้ r เป็น 6พี่เอา 6 คูณ a 1ก็เลยได้ a 2นะเหมือนกัน a 3 a 3ก็คือ a 1คูณ r กำลัง2เห็นปะเนี่ย a 1คูณ r กำลัง2พี่ก็เขียน a 1คูณ r แล้วค่อยคูณอีก r 1เพราะ a 1คูณ r คือ a 2เห็นไหมครับเพราะ a 3ก็เกิดจาก a 2คูณ r นะพอหนูรู้ r เป็น 6 ก็คือกระดึบทีละ 6 เท่าเลยก็ได้ พอได้ไหมลูก นะอ่ะไม่ยากนะครับโจทย์ข้อแบบนี้ต้องเอาให้อยู่ผ่านไปข้อที่ 8